เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว สวัสดีครับบี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Sword of Justice นะครับ วันนี้ขออนุญาตบอกวิธีการเพิ่มค่าพลังหลายคนไม่ทราบนะครับ หลายจิงกาเบลเลยนะ แล้วก็จะขออนุญาตบอกบอกว่าสรุปเพิ่มพลังเยอะๆดีไหมหรือว่าใส่จัด status ตรงกว่า แน่นอนครับ อันนี้หมีพูดเลยนะจากเซฟจีนที่เล่นแล้วก็เอาแบบ top top เอาเอาแบบ top top เลยใช่ไหมเขาเน้นที่ค่าพลังให้ตรงเราเป็นหลักครับ ค่าเพิ่มพลัง ถ้าเราใส่ไม่ตรงมันก็ไม่เก่งครับอ่ะเดี๋ยวหมีจะขออนุญาตขออนุญาตพูดถึงคลิปนี้แบบละเอียดยิบเลยนะอ่ะแล้วก็เป็นในส่วนการเพิ่มค่าพลังอันนี้เอ่อใครจะเอาไปทำก็ได้ครับ หลายคนไม่รู้ก็คือการกดแค่ skill เท่านั้นก็สามารถเพิ่มค่าค่าพลังได้เอออันนี้หลายคนไม่รู้นะอ่ะต่อไปเป็นส่วนการอัพดาวคู่หูก็ได้ค่าพลังครับ แล้วก็อ่าอัพไอ้นั่นครับอะไรนะอ่า ulti เรียก ulti แล้วกันหรือว่าปกติคำพูดเขาเรียกว่าอะไรนะทักษะพิเศษอ่าเรามีชอบเรียก ulti เพราะว่ามันปลดตอนเลเวลหกสิบนะครับประมาณนี้อ่าแล้วก็เป็นในส่วนไม้ตายพิเศษสี่อัน ulti ฟรีหาจากไหนอ่ะเอาไปสองเลยแล้วก็เอาตัวแลกเงินหาจากไหนใช้เยอะเพราะว่าตอนนี้เราต้องอัพตัวใช้เยอะนะครับอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตรีบพูดเลยแล้วกันไม่งั้นไม่เสร็จแน่นอนนะครับอ่าเอาเป็นในเรื่องอะไรก่อนดีอ่ะเอาเป็นเรื่องค่าพลังก่อนเลยแล้วกันว่าทำไมใส่ตรงกับไม่ตรงเก่งยังไงใช่ไหมครับปกติเขาคัดออฟเนี่ยเขาจะไปคัดออฟที่อะไรครับนี่เอ่อ กำลังภายในถูกไหมอ่ะเดี๋ยวมียกตัวอย่างก่อนถ้าจะเอาค่าพลังเยอะๆเนี่ยเอาแบบง่ายๆเข้าใจง่ายเลยก็คือเอ่อมันเน้นที่ค่าอะไรบ้างใช่ไหมครับใช่ค่าพลังเยอะเนี่ยมันเน้นจากค่าอะไรบ้างใช่ไหมครับอันนี้จากที่หมีวิจัยเองแล้วเราก็ถามเพื่อนๆนะอ่ะอันแรกก็คือโจมตีครับเลือดแล้วก็ภายในแล้วก็ภายนอกสี่ออฟเนี้ยมันคือได้เยอะสุดแล้วเอาแบบเข้าใจง่ายๆถ้าอยากได้ค่าพลังเยอะก็แค่เอาพลังเลือดเนี่ยออกมาสองออฟแค่นั้นเองครับหรือว่าโจมตีสองออฟมันก็จะได้โจมตีที่เยอะกว่าเอ้ยมันจะได้ค่าพลังที่เยอะกว่าเอาเดี๋ยวมีเดี๋ยวเดี๋ยวมีเอาขึ้นโชว์ให้ดูนะเอาแบบเข้าใจง่ายเลยอ่ะเห็นไหมอันซ้ายเนี่ยมันคืออะไรครับออฟเลือดสองออฟเห็นไหมมันจะไปพันห้าเลยครับอันขวาเนี่ยหมีมีออฟเลือดแค่อันเดียวคือของหมีเห็นไหมเห็นไหมมันก็อยู่แค่พันสี่เท่านั้นเองครับแล้วเพราะว่าอันอันที่ได้ค่าพลังพลังพลังพันสี่เนี่ยมันมีออฟเลือดแค่อันเดียวเห็นปะเห็นปะเพราะฉะนั้นออฟเลือดโจมตีมันจะได้ค่ามันจะได้ค่าพลังที่เยอะกว่าครับประมาณนี้เอาเดี๋ยวมีขึ้นให้ดูนะค่าพลังออฟที่บวกเยอะที่สุดก็จะเป็นในส่วนโจมตีเลือดภายในแล้วก็ภายนอกสี่ออฟนี้นะครับเพื่อนๆก็ลองไปดูได้อ้าวคำถามอย่างนี้ใส่ตรงกับไม่ตรงมันต่างกันยังไงอ้าวถ้าเกิดสมมติหมีอยากได้ค่าพลังเยอะใช่ป่ะหมีก็ใส่ออฟเลือดสองออฟดิโจมตีสองออฟหมีก็ได้ค่าพลังเยอะแล้วถูกป่ะแต่ทางกลับกันอย่างเงี้ยอ้าวสมมติอ้าวหมีเป็นสายโคมใช่ป่ะหมีจะเอาเลือดไปทำไมอ่ะใช่ป่ะ ได้เลือดเยอะเราไปได้อะไรครับ มันก็ไม่ได้เก่งนะ เพราะว่าตัวเรามันเป็นสายโจมตีใช่ป่ะ ตัวละครสายโคมสายโจมตีควรต้องเน้นอะไรคือทะเลพลังกับวรยุทธ์ครับ วรยุทธ์เป็นค่าคีถูกไหมเราต้องเน้นสังหารถูกไหมครับ แล้วก็เน้นกำลังภายในแค่นี้จบแล้ว คือตัวเรามันต้องเน้นแรงอะไม่เน้นไม่ไม่ได้เน้นเลือดเยอะ อันนี้อันนี้คือคือที่ทดลองนะ รู้สึกว่าออฟเลือดสองออฟอะพลังจะขึ้นเยอะสุดมันจะไปพันห้าพันหกเลย ถ้าเป็นออฟอื่นมันจะประมาณพันสี่พันพันพันสี่พันสี่ร้อยห้าสิบไม่ถึงพันห้าประมาณนี้นะ ก็เพื่อนๆก็ลองไปดูแล้วกัน ก็อันนี้คือสรุปนะ อ่าแบบเข้าใจง่ายเลยก็คือถ้าเราอยากจะเอาค่าพลังเยอะก็ใส่ให้ออฟเลือดเนี่ยมาสองออฟหรือว่าจะเป็นโจมตี อ่า หรือว่าจะเป็นภายในหรือภายนอกก็ได้ครับสองออฟแต่ว่าถ้าเกิดสมมติเราไปใส่อย่างนั้นใช่ไหมอ้าวตัวเราสมมติเป็นสายโจมตีมันจะเอาเลือดไปทำไมใช่ปะเพราะนั้นเราก็ไปเอาโจมตีดีกว่า ก็แค่นี้ครับมีสรุปให้เลย สรุปใส่ออฟตรงเก่งกว่าแน่นอน ค่าพลังมันก็แค่ค่าพลังครับ ค่าพลังมันแค่ค่าพลังจริงไม่ไม่ได้มีผลอะไรมากนะ คือเราใส่ให้ตรงออฟดีกว่า อันนี้จบไปในส่วนเรื่องเอ่อค่าพลังกับใส่ตรงไม่ใส่ตรงอันไหนสำคัญกว่า สรุปก็คือใส่ตรงออฟดีกว่าอ่ะจบเรียบร้อยนะเอาเดี๋ยวเพื่อนๆต้องไปดูอาชีพเพื่อนๆเองอะว่าบางอาชีพก็ใช้เลือดถูกไหมบางอาชีพก็โจมตียังคงมีเน้นเน้นโจมตีภายใน เน้นคีอะไรก็ว่าไปแค่นี้ครับจบเรียบร้อยอ่ะต่อไปนะครับผมคือไกด์อัพค่าพลังหลายคนไม่รู้แน่นอน เพราะว่าส่วนใหญ่ไม่มีคนบอกนะนี่มีจะบอกแบบละเอียดแบบไม่มีอยู่คำว่ากักเกิกแต่อย่างใดเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูก่อนอันนี้อันนี้หมายว่าคนไม่รู้เยอะการใช้ skill ก็สามารถที่จะเพิ่มค่าพลังได้ยังไงใช่ไหมครับอ่ะเพื่อนๆมาคำว่าเหล่าชอย่าอ่าเหล่ายอดวิชาเห็นปะตอนนี้ skill มันจะตันเจ็ดเดี๋ยวอนาคตจะเปิด ซึ่งไม่มีอะไรเลยครับให้เพื่อนๆใช้ skill ให้มัน up level จากหนึ่งใช่ปะอัพเป็นสองพลังจะขึ้นหนึ่งขึ้นสองนี่เรื่องจริงครับอ่ะเดี๋ยวมีใช้ให้ดูแล้วกันเอาท่านี้แล้วกันอ่ะติดตั้งเลยครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆดูก่อนนะขออภัยเรื่องโค้ดนะ <laughs> skill มันคืออ่ะตอนนี้มีพลังอยู่ที่แปดสิบเก้าเนี่ยหมีมานั่งลองวิจัยเนี่ยทั้งวันเลยก็เออ skill เจ็ดเกือบหมดแล้วค่าพลังเพิ่มขึ้นประมาณประมาณสามสิบคืออัพเลเวลหนึ่งมันขึ้นแค่หนึ่งแค่สองครับอ่ะเดี๋ยวดูนะแปดเก้าใช่ปะอ่ะอ่ะเดี๋ยวให้ดูก่อนนะอีกทีหนึ่งนะแบบเข้าใจแบบง่ายๆเลยใช่ไหมครับนี่อันนี้เลเวลหนึ่งอยู่นะเห็นนะอ่ะเดี๋ยวลองดูเลเวลสองครับแปดสิบเก้านะอ่ะอีกทีหนึ่งโอเคไปกดจนกว่ามันจะอัพครับ
心如明镜。
บางทีมันก็กดมันก็โชคดีมันก็ขึ้นอัพเลยก็มีนะอ้าวอัพแล้วครับอันนี้แหละของดีเฮียเก็บไว้เถอะแล้วเขาหากันให้ควักนึกถึง P P อะไรครับเนี่ยเดี๋ยวว่าเดี๋ยวไปตอบนะขอบคุณมากครับอ่ะเดี๋ยวเพื่อนๆตะกี้เห็นไหมอัพหนึ่งเลเวลเลยใช่ป่ะนี่เห็นไหมจากแปดสิบเก้าขึ้นสองโอ้ชัดเจนเลยเห็นไหมอันนี้แหละเราสามารถใช้แค่กด skill กด skill จากไหนกดจากไหนก็ได้ครับถ้าเป็น skill โจมตีก็มากดใส่ตอไม้ก็ได้เพราะว่ามันล็อกไม่ได้ไงแต่ถ้าเกิดกดใช้ได้ก็กดใช้เลยครับเนี่ยเพื่อนๆก็กดไปเรื่อยๆเลยครับอันนี้มีแนะนำแบบคนฉบับขี้เกียจนะเอา
心如明镜。
auto mouse เลยครับ auto mouse กดค้างไปเลยไปกดในโปรแกรมช่วยโปรแกรมอะไรก็ได้ครับเนี่ยแล้วเพื่อนๆก็กดค้างอ่ะให้ให้มันกด skill ค้างอ่ะแล้วก็ไปกินข้าวไปนะกลับมาเลเวลเจ็ดก็กด skill ไปเรื่อยๆนะครับแค่นี้ครับจบแล้ว เพราะนั้นมีผลมากนะ เออ เนี่ย แต่อย่างน้อยขึ้นหนึ่งขึ้นสอง แต่ว่าตั้งกี่ skill ใช่ป่ะ เนี่ยอนาคตเราเปิดหมดเนี่ย มันไงมันก็ขึ้นเยอะครับ เพราะนั้นเราก็ควรจะทำครับ เปิดให้หมดเลยทุก skill อะ เลเวลหนึ่งอะ เพื่อนๆไปนั่งทำให้หมดเลยครับ เป็นเจ็ดแค่นี้ก็พลังขึ้นแล้วครับ ต่อไปในส่วนที่เพื่อนๆไม่รู้ใช่ไหม ก็คืออะไรครับ การอัพดาวของขุนพล อันนี้คนไม่รู้เยอะนะ มีว่าไม่รู้เยอะเลยแหละอันเนี้ย เอ่อ นี่ครับ เหล่ายอดฝีมือ มีเรียกขุนพลคู่หู มันเหล่ายอดฝีมือ เอาเรียกคู่หูแล้วกัน อ่ะ อย่างเช่นตัวทองเนี่ย บางคนไม่รู้จริงๆแล้ว คือถ้าเกิดเพื่อนๆเปิดซ้ำเนี่ย มันเพิ่มค่าพลังครับ แต่ว่าเวลากดอัพอ่ะ มันไม่ขึ้นนะ เพื่อนๆต้องไปกดดูตรงนี้ครับ มันเราจะเห็นเลยพลังขึ้น แต่ก็ไม่เยอะมาก ประมาณสิบยี่สิบ แต่ว่ามันก็คือความต่างไงตรงนี้ เอาแล้วก็ถามบอกว่าเราอยากได้ค่าพลังเยอะทำไง ก็ปลดขุนพลอัพดาวให้หมดเลยครับ เอ่อ พวกตัวม่วงจะบวกน้อยกว่า พวกตัวทองจะบวกเยอะกว่าครับ คำถามก็คือถ้าเป็นสุลต่านเปิดเต็มดาวอย่างเงี้ย พลังเขาขึ้นเยอะกว่า เขา เขาก็ขึ้นเยอะกว่า แต่มันไม่ต่างกันมาก หมีมีเพื่อนที่เป็นสุลต่านอะ พลัง พลังมากกว่าหมีประมาณ ห้าพัน เขา สี่หมื่นหนึ่ง อะ หมี สามหมื่นหก มันก็สู้กันได้อยู่ดี ไม่ต่างกันมากครับ ถ้า ถ้าเราฝีมือดีกว่าเราก็ตบเขาได้อยู่ดี ก็ประมาณนี้แหละครับ สรุปการอัพดาวมีผลครับ การอัพดาวขุนพลมีผล อ่ะ นี่จบไปในส่วนเรื่องที่สองนะครับ ต่อไปมีในส่วนเรื่องอะไรที่บวกค่าพลังอีกก็คือ มาใหม่สดๆร้อนๆซิงๆเลยครับ ก็คืออะไร นี่เลย อันติเมต นี่เอง เลเวลหกสิบนะ แล้วแต่คนเรียกเลย เวลาเราเปิดซ้ำเนี่ยมันจะอัพดาวครับ อ่ะ เดี๋ยวบีพาไปให้ดูตรงนี้ จะเข้าใจง่ายกว่า นี่ทักษะพิเศษครับ เอ่อ ถ้าเกิดเพื่อนๆได้มาใช่ป่ะ เลเวลหนึ่ง เพื่อนๆก็ไปกดใช้บ่อยๆครับ เลเวลหนึ่งไปเลเวลสอง พลังจะขึ้นสูงประมาณ หนึ่งถึงสอง เนี่ยเห็นป่ะ พอเลเวลเจ็ดเสร็จแล้วมันอัพต่อไม่ได้เห็นป่ะ มันจะต้องใช้ซ้ำครับ อันนี้ต้องไปเปิดซ้ำเนี่ยแหละ เพื่อนๆก็อัพขั้น อันนี้จะเหมือนขุนพลเลย อัพ อัพได้ค่าพลังเพิ่มนะ อันนี้หลายคนไม่รู้นะครับ เพราะฉะนั้นเปิดเยอะก็ยิ่งได้เยอะ แต่ว่ามีแนะนำให้อัพแค่อันเดียว เอาของที่เราจำเป็นต้องใช้แค่นี้ครับ จบแล้ว ถามว่าหยกใช้อะไรคุ้มใช่ไหม ตาม ตามรู้สึกความรู้สึกหมี หมีว่าเอา ulti ครับ เพราะว่า ulti นี่เราใช้ยาว อันนี้ อันนี้ อันนี้ความรู้สึกหมีนะ คือ ulti เนี่ยเราใช้ยาวเลยครับ ถ้า ถ้ามันไม่มีดีกว่านี้นะ แต่ว่าถ้าเป็นคู่หูเนี่ย เอ่อ ไอ ไอ เขาเรียกว่าอะไรนะ ถ้าเป็นเหล่ายอดฝีมือเนี่ย อนาคตจะมีตัวที่เก่งกว่านี้ครับ หมีก็เลยเชียร์นะ ถ้าหยกใช้อะไรคุ้มสุด หมีให้ลง ulti ครับ ก็คืออะไรครับ ทักษะพิเศษนั่นเองนะครับ ถ้าเป็นหมีมีลงวิชานี้วิชาเดียวเลยครับ ดาบสามพิฆาต ถ้าอันนี้เต็มได้แม็ก โอ้โห แรงมากครับ แค่นี้เราก็ใช้ยาว แต่อนาคตคงจะมีดีกว่า แต่ตอนนี้ยังไม่มีนะ หมี หมีไม่แน่ใจนะว่าตอนนี้ เออเซฟนอกเขามีดีกว่าหรือเปล่า แต่ว่าตอน ตอน ตอนที่หมีเล่นน่ะ อันนี้ใช้ยาวครับ เอาโอเค จบเป็นส่วนไกด์ เออ มีอย่างหนึ่ง อัพค่าพลังใช่ปะ อันนี้มีคนหนึ่งไม่รู้ เออ อันนี้หมีก็พูดไปแล้วนี่หว่าใช่ปะ ก็เพื่อนๆน่าจะรู้แล้วว่าตะกี้ตะกี้หมีก็เอามาขึ้นมาเปรียบเทียบให้ดูแล้วใช่ไหม นั่นก็คือวิชายุทธนั่นเองนะครับ เนี่ยแหละเห็นไหมของหมีเนี่ยมันมีพันสองเนี่ยอันเนี้ยหมีออฟไม่ดีครับอันเนี้ยเดี๋ยวหมีจะต้องเปลี่ยนแต่ว่าคือของหมีอะหมีคงไม่เอาเพราะว่าหมีไม่ได้เน้นพลังนะหมีก็จะเอาแต่เน้นพวกโจมตีครับหมีก็จะเน้นแต่โจมตีอย่างเดียวเลยแล้วก็วรยุทธ์เพราะว่าหมีเน้นติดคีถ้าเป็นหมีหมีเล่นแค่นี้นะ นั่นแหละแต่ถ้าเกิดใครจะเอาค่าพลังเยอะๆก็อย่างที่บอกครับก็ไปเอาเอ่อเลือดสองออฟเลือดสองออฟนี่บวกเยอะสุดแล้วมันไปพันห้าพันหกเลยหรือโจมตีสองออฟโจมตีสองออฟไม่พอนะต้องโจมตี max ด้วยโจมตี max มันจะขึ้นไปเจ็ดสิบอย่างของหมีสี่สิบแปดนี่แค่ระดับกลางครับ max max มันจะขึ้นเจ็ดสิบบวกมันจะบวกเยอะ เนี่ยของหมีเห็นว่าพันสองพันสามเองแปดร้อยเก้าสิบยังมีเลย อีกอีกอีกอันนึงเนี่ยอันนี้คือคือคนรู้อยู่แล้วก็คือการอัพเลเวลยี่สิบครับทุกอย่างเลยถูกไหมอันนี้เพื่อนๆรู้อยู่แล้ววิธีการอัพเลเวลยี่สิบก็ไม่มีอะไรครับวิ่งตาม map เลยครับไปเปิดกล่อง วิ่งตาม map ไปเปิดกล่องครับเปิดกล่องให้หมดเลยไอ้พวกนี้มันจะได้พวกวิชาสีฟ้าสีทองก็เอามากินแค่นั้นเองครับจบเรียบร้อยเอออย่าลืมไปตีบอสด้วย อ่ะจบเรียบร้อยเรื่องวิชายุทธนะนี่หมีพูดเคลียร์หมดเลยเนาะเผื่อมีใครมีคำถามอะไรไม่มีอะไรแล้วเนาะเดี๋ยวหมีคิดก่อนนะไม่มีแล้วหลักๆมีแค่นี้แหละไอ้พวกตีบวกอะไรพวกนี้เพื่อนๆก็รู้อยู่แล้วใช่ไหมเนี่ยอันนี้อย่าลืมไปทำด้วยครับถังจูเนี้ยบวกบวกเยอะบวกพันห้าอันนี้ได้บวกค่าพลังเยอะมากนะเผื่อใครอยากจะทำพลังสี่หมื่นก็ต้องทำแบบนี้แหละครับ เอ่อแล้วก็อะไรอีกใช่ไหมเอาเราพูดถึงพลังสี่หมื่นเลยแล้วกันอ่ะเนี่ยอัพให้หมดเลยครับหนึ่งต่อไปมันจะต่างกันนะมีสอง choice ก็คือคนที่เปิดคู่หูเยอะๆ อ่าแล้วก็เปิด ulti เยอะๆให้ max ถูกไหมครับแล้วก็เป็นในส่วนเนี่ยแหละซื้อหินตรงนี้เยอะๆเอามาปลดแค่นี้จบแล้ว ถ้าเขาปลดเยอะเนี่ยมันก็บวกไปพันสองพันห้าของมีบวกแปดร้อยเองเพราะว่าหมีไม่ได้ซื้อหินเนี่ยถูกปะ นั่นแหละก็พยายามปลดให้ไปไกลๆครับตรงนี้ก็จะบวกเยอะแค่นั้นเอง เอ่อตรงนี้ทุกคนรู้อยู่แล้วก็คือฝังเป็นรูนทองก่อนครับรูนทองจะบวกเยอะกว่ารูนฟ้าฝังไปก่อนทุกชิ้นแค่นี้จบแล้ว หลักๆมีแค่นี้เองนะครับในช่วงนี้นะก็แค่นี้เองหลักๆที่คนไม่รู้ก็คือการคัดออฟครับของวิชายุทธทองอ่ะหนึ่งถูกไหมอ่ะต่อไปก็คือการใช้ skill เนี่ยหลายคนไม่ทราบเพราะมากดใช้ครับเดี๋ยวพลังก็เพิ่มให้เลเวลเจ็ดให้หมดอ่ะต่อไปขั้นที่สามก็คือการอัพตัวทองของขุนพลนั่นเองอันนี้คนก็ไม่ทราบเยอะถูกไหมต่อไปอันที่สี่ก็คือการปลดครับการปลดขั้นของ
心如明镜。
ultimate ก็จะทำให้เราบวกค่าพลังด้วยแค่นี้ครับจบแล้วอันนี้หมีพูดแบบค่าพลังแบบเคลียร์จ๋าๆเลยนะ สรุปก็คือเราควรจะเอาแบบไหนใช่ไหมอันนี้หมีก็บอกได้เลยว่าใส่ตรงตัวดีกว่าครับเซฟนอกอันดับ top ๆเขาก็ใส่ตรงตัวกันหมดนะ เพราะว่าถ้าใส่โจมตีไม่ค่อยไปใส่เลือดเยอะมันก็ยิงเบาครับแล้วเราถึกไปเรา มันไม่ตอบโจทย์อะเพื่อนๆนึกภาพออกไหมเราเราเราถึกไป
心如明镜。
แท้งเราตายเราก็ตายอยู่ดีหมีพูดถูกไหมเพราะฉะนั้นแล้วเราเอาโจมตีหลักๆดีกว่าครับอ่ะมีพูดเคลียร์เรียบร้อยเรื่องนี้เนาะอ่ะโอเคครับ อ่าเดี๋ยวคำถามต่อไปไม้ตายพิเศษสี่อันหาจากไหนโอ้โหนี่คำถามยอดฮิตเลยครับสี่อันฟรีเลยนะอ่ะอันแรกกดมาที่ตรงขวาบนเลยครับอันที่สองเห็นปะนี่ครับคำสั่งที่ห้าอันนี้หมียังไม่ได้ไปทำเลยเนี่ยเนี่ยเห็นนะอันนี้หนึ่งอันแล้วเพลงถวายราชอันนี้ ultimate หนึ่งอันแล้วฟรีต่อไปอันที่สองนะครับนี่ทำให้หมดเลยครับถึงวันที่ห้าเราก็จะปลดเนี่ยครับบ้านคัมภีร์รับระดับโลกไอ้พวกนี้ก็ควรปลดนะแต่ว่านี่หมียังไม่ได้ทำเลยไม่ว่างครับวิธีทำเนี่ยนะก็แค่ไปปลดให้ครบครับแค่นั้นเองเนี่ยมันบอกให้เราทำอะไรก็ทำแค่นี้จบแล้ว ต่อไปในส่วนปลด อ่า อันติเมต อีกสองชิ้นฟรีจากไหนใช่ไหมครับ ก็จะมีในส่วนจากแมปเลยที่หมีไปนั่งนับมานะ หมีเจออยู่แค่นี้ อนาคตมีเปล่าหมีไม่รู้เหมือนกัน แต่น่าจะมีแหละ อ่า เพื่อนๆดูคำว่าสมบัติเลยครับ มีอะไรบ้างใช่ไหม หาทองเลยครับ กล่องทองนั่นแหละครับ คืออันติเมต เปี้ยนจริงไม่มีนะ อ่า นี่ก็ไม่มีครับ ห่างโจ อ่า ชื่อโฉ ชื่อโฉมีนี่ครับ บุกผาในฝัน บุกผาในฝันก็ครับไปทำนะครับ อันนี้หมีทำไกด์ไปแล้วตั้งแต่ไกด์ที่มันได้อาวุธม่วงห้าสิบอ่ะ ไอสุดภูเขาซื้อทะเล อันนี้คนร้องอ๋ออยู่แล้ว ถ้าเกิดเพื่อนๆทำยังไม่จบมันยังไม่ได้ครับ ต้องไปเข้าถ้ำอีกไปตีบอส แล้วจบเสร็จแล้วจะได้บุกผาในฝัน บุกผาในฝันก็คือท่าไหนท่านี้ครับ เดี๋ยวหมีใช้ให้ดู อันนี้หมีก็ยังฝึกไม่เสร็จเลย ยังไม่สำเร็จวิชาขั้นเจ็ด เดี๋ยวต้องไปใช้ซะหน่อย นี่ เอ้า เจ็ดแล้วเหรอ โอเค ไม่เป็นไร เดี๋ยวใช้ให้เพื่อนดู คือท่าฟรีเลยครับ เราไม่ต้องไปเปิดเลยครับ อันนี้ของฟรี ของดี ของงาม ย้าย ฟันรัวครับ แล้วก็โดดตีลังกา ย้าย ถามว่าแรงไหม ก็ถือว่าแรงครับ แต่ว่าสู้ท่าดาบสายฟ้าไม่ได้นะ เพราะท่าดาบสายฟ้ามันไกล เนี่ยแหละคือข้อดี เพราะว่าตัวเราอย่าลืมครับ ตัวเราบางเฉียบ ไม่ควรเข้าไปแลกขนาดนั้นนะครับ ประมาณนี้ อ่ะ ต่อไปในส่วนท่าสุดท้ายแล้ว ท่าที่สี่ ของฟรี ของดี ของงาม ใครๆก็ต้องชอบ นิดนึงนะครับ อ่ะ เรากดไล่ต่อไปเลยครับ รับสมบัติเรา อันนี้คือที่มีนับได้รู้สึกมีแค่สี่นะตอนนี้ อ่ะ แล้วก็อันสุดท้ายครับนี่พิโรธข้าง เราก็จะได้ คือเอาง่ายกล่องทองมันคือท่าไม้ตายอันติเมตครับ เอาแบบง่ายๆเลย ตอนนี้ที่หมีเจออยู่ตอนนี้มีแค่สี่เองนะ แต่อนาคตอาจจะมีอัปเดตมากกว่านี้ เพื่อนๆก็เอาลองไปทำดูแล้วกัน อ่ะ แค่นี้ครับ จบเรียบร้อย สำหรับหมีนะ อ่ะ อ่า ตัวแรกเงินโอ้โหนี่คนคำถามคำถามเยอะที่สุดนะครับ ในเพราะคือตอนวันนี้มันอัพตัวมันใช้เยอะไง ซื้อที่ไหนอะมานี่เลยครับ ไปตลาด เอ่อ เดี๋ยวนะคำสั่ง โอเค หมีบอกเลยว่าหมีโคตรเหนื่อยเลยตอนนี้ <laughs> เล่นแม่งทุกเกมอะ เพื่อนๆเล่น Sword of Justice ก็แย่เลยใช่ปะ <laughs> หมีเล่นทุกเกมครับ เหนื่อย เกมนี้เป็นเกมที่เหนื่อยที่สุดแล้วตั้งแต่หมีเล่นมายอมรับเลย อ่ะ เงินนี่เลยครับ นี่ แต้มเอาจากแต้มคำสั่งลงฟ้าจาก พี วี พี สามสามได้หมดเลยครับ แล้วก็มาซื้อเห็นไหมเราจะได้ตั๋วเงินแลกหนึ่งหมื่น เพราะว่าอัพหยกเสียเป็นแสนนะ อันนี้ต้องใช้ครับ อย่าลืมมาแลกตรงนี้ แล้วก็ข้อที่สองก็คือการ การอะไรครับ การแลก เนี่ยเราสามารถกดแลกตั๋วได้ แต่ว่าหมีไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่นะ ไม่คุ้ม เนี่ยมันแลกเหรียญเราอย่างนี้เลยครับ เอาใช้แค่แต้ม พี วี พี แลกก็พอครับ แค่นี้จบแล้ว อ่ะต่อไปสุดท้ายแล้วนะครับ ก็คือการใช้หยก อ่ะถ้าเกิดถามหมีจากใจใช่ป่ะไหนคุ้มใช่ป่ะ หมีก็จะบอกเหมือนเดิมครับว่าอะไรครับ ถ้าไม่ตั้ง ultimate เราคุ้มสุดสำหรับหมีนะ เพราะว่ามันใช้ยาวยังไม่ต้องยังมันมันใช้ยาวไม่ต้องเปลี่ยนเลยครับ ถ้าเกิดเป็นสายถ้าเกิดเป็นโคมเอานี่เลยครับ เอ่อต่อให้เพื่อนๆมีแล้วใช่ไหมก็สามารถเปิดซ้ำได้ครับ มันจะอัพขั้นมันจะแรงกว่านี้เยอะ อ่ะมีมีทำไกด์ไปแล้วนะ อาชีพไหนอาชีพไหน ไปดูคลิปล่าสุดได้ครับ ลองไปดูลองไปดูได้ แล้วก็อัพแต่อันนั้นให้เต็ม เพราะว่าตอนนี้มันไม่มีดีกว่านี้เราใช้ยาวเลยครับ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นคู่หูเนี่ย เพื่อนๆเปิดใช้เดี๋ยวอนาคตมีตัวที่เก่งกว่านี้เยอะ เดี๋ยวเราก็ต้องไปเปิดตัวใหม่ใช่ไหมก็ขออนุญาตแนะนำแค่นี้ อ่ะจบเรียบร้อยนะครับเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มีใต้คอมเมนต์พูดคุยแลกเปลี่ยนได้สำหรับ อ่า Sword of Justice นะครับ อ่ะแล้วเจอกันนะครับ